สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพี่ๆทุกท่านเลยที่มารับชมกันในวันนี้นะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับผมวันนี้ก็พบกันในทุกๆวันนะครับกับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้านยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้เลยนะครับพี่ๆเพราะเราจะมีพระเครื่องนะครับมาแบ่งปันมาพบกันทุกๆวันนะครับถ้ามีวันไหนหยุดเราก็จะแจ้งทางโพสต์ชุมชนบอกนะครับผม พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์นะครับหรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยนะครับ 0817941656 นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะพระเครื่องนะครับพี่ๆจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันเลยนะพี่ๆวันนี้ก็ห้ามพลาดรับชมนะครับยังไงก็ฝากรับชมกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ทักทายกันนะครับพี่ๆมีบริการนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆแต่ก็เพิ่มองค์ละ20 บาทนะครับพี่ๆวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP เลยนะฝากติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้นะครับผม องค์แรกของวันนี้นะครับจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลังเก้ารัชกาลวัดบางเทียนะครับพี่ๆถือว่าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดที่โอ้โหพิธีใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญนะพี่เป็นฝาบาทกระไหลทองและปี02นี่สภาพสวยเลยพี่ๆนี่หายากนะพี่ๆน่าจะเล่นกัน หลายตังค์อยู่แต่เราเอาแค่วันนี้นะครับขอ700พอนี่พี่ๆนี่หลวงปู่ทวดวัดบางเทียนะนี่ดูง่ายพี่ๆดูสวยเลยนี่ฝาบาทผิวฝาบาทยังเดิมๆอยู่นะครับผมด้านหลังเขาจะเป็นเก้ารัชกาลนะครับอยู่ในกรอบเก่าโบราณเลยนะครับผมนี่อันนี้ก็700พอท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมไวๆกันเลยนะครับและอันนี้ก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บพระนเรศวรพระเดชศึกพี่ๆนี่พระเดชศึกปี 2507 นะพี่ๆถือว่าโอ้โหน่าเก็บมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้งวงชิดนะครับนี่งวงช้างกับขาช้างชิดจะนิยมนะพี่ๆนี่ดูง่ายโอ้โหซึ่งเป็นพิธีที่ปลุกเสกแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับพี่ๆโดยมีหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วหลวงพ่อทบวัดชนแดนโอ้โหหลวงปู่โต๊ะประดูฉิมพีหลวงพ่อบี้วัดลานหอย หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมอย่างเงี้ยโอ้โหปู่โต๊ะหลวงพ่อมุ้ยก็ปลุกเสกนะพี่ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บมากๆในสภาพสวยอันนี้ก็ ขอ700พอพี่ๆนี่ปกติน่าจะเล่นกันเป็นพันนะแต่ว่าเราก็แบ่งปันกันเหรียญหนาสวยเนื้อปากก้าแบบเดิมๆเลยพี่ๆได้พิมพ์นิยมนะครับงวงชิดขานิยมและอันนี้เป็นพระแผงตัดสมัยรัตนโกสินทร์นี่ก็หลายร้อยปีนี่อันนี้ดูง่ายมีการลงรักทองนะพี่เนื้อโลหะน้ำทองเดิมๆแล้วก็โลหะกระแสนะครับ เหลืองอมเขียวนะพี่ๆนี่โอ้โหคลาสสิกมากๆเป็นพระแผงตัดสมัยรัตนโกสินทร์นะพี่ลองหาข้อมูลเขาเล่นกันเลยนะพี่ๆแล้วก็หายากอันนี้ก็ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับนี่ดูง่ายชัดเจนเลยรักเก่ารักทองเก่าหรือพระสวยมีหน้ามีตาเนื้อโลหะเหลืองเขียวนิยมเลยพี่ๆดูโลหะนะครับ24กว่านี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมน่าเก็บมากๆถือว่าเป็นพระเครื่องที่โหเล่นหาแล้วก็มีประวัติชัดเจนนี่พี่ๆสภาพสวยเลยฟอร์มดีด้วยนะครับน่าเก็บมากๆองค์นี้สภาพสมบูรณ์โอ้โหขี้เบ้าการหล่อกระแสวันนะเขียวเดิมเลยนะครับผมเนี่ยท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับแล้วก็เหรียญ วัดบรมธาตุชัยนาทเหรียญเล็กนี่ก็249กว่าพิธีปลุกเสกใหญ่อันนี้ก็ไหลทองแห้งๆเลยพี่ๆนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่น่ารักมากๆเลยพี่ๆนี่เดิมๆเลยกระไหลทองแห้งๆอันนี้ถือว่าเป็นเหรียญหลักเลยนะครับก็จะมีเหรียญเล็กเหรียญใหญ่นะครับผมอันนี้เหรียญเล็กนะพี่ๆนี่สวยเลยหลังยัน5นี่กระไหลทองแห้งๆถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บมากๆทรงคุณค่านะพี่ๆและสภาพแชมป์เลยนะครับผมแล้วก็เหรียญหล่อนะครับนี่ว่าหลวงพ่อจงปลุกเสกนะพี่ๆวัดชีโพงอันนี้ก็ มีมา1เหรียญนะครับผมนี่หลังยันนะครับนี่ดูโลหะเหลืองเขียวอันนี้ก็1,000 กว่าบาทนะครับท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามาอันนี้ก็สภาพเดิมๆดีนะครับมีการเชื่อมหูนะครับเชื่อมเงินด้วยหูด้วยเงินเก่านะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมเป็นเหรียญหล่อเก่าๆหลวงพ่อจงปลุกเสกนะครับอันนี้เป็นพิมพ์หายากด้วยแล้วก็เป็นเหรียญค่ายอดิศรพระล่วงเทิดขนนกนั่งนะพี่ๆหลวงพ่อกวยปลุกเสกหลวงพ่อทิมปุโตะมาดูฉิมพีเกจิอีกมากมายที่เราไม่ได้เอ่ยนามนะพี่ๆบางอย่างเราก็นึกไม่ออกนะพี่ๆเนี่ยท่านใดชอบก็สอบถามกันมาครับอันนี้ก็หลักร้อยนะพี่ๆอันนี้ก็หลักร้อยท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับเหรียญค่ายอดิศรและหลวงพ่อแดงเอา500พอพี่ๆสมเด็จหลวงพ่อแดงบัวคู่นี่น่ารักมากๆนะครับนี่สมบูรณ์เอา500พอ วัดเขาบันไดอิฐนะสภาพสมบูรณ์หน้าตาคือสวยมากๆเลยพี่ๆดูดิผงน้ำมันนะครับผมและอันนี้เป็นหลวงพ่อลำวัดกลางนะพี่พิมพ์วัดทรงวันทาพบเจอน้อยพี่ๆดูนี่มาบ้านๆจริงๆนะพี่ๆดูฝุ่นๆคักๆเลยนะครับผมเป็นทรงวันทานะครับผมนี่ขี้ฝุ่นขี้ยุงคือแบบหิ่งๆเลยนี่หลวงพ่อลำวัดกลางนะท่านใดชอบก็อันนี้ขอสัก600พอพี่ๆเบาๆกันไปเลยนะครับผมนี่น่ารักศิลปะงดงามแล้วก็โหเข้มขลังเก่าจริงและนี้เก่าไม่ทราบที่นะพี่ๆอันนี้เก่าไม่ทราบที่นี่เก่ามากๆขอ500พี่ๆนี่เป็นพระนั่งอยู่นะครับเนื้อผงน้ำมันผงโบราณเลยพี่ๆแต่ว่าบางอย่างเราก็เจอลึกลับแท้ๆนะพี่ๆตามบ้านเราก็ต้องเอามานะพี่เพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านชอบแบบโอ้โหลึกลับเก่าๆนะครับและอันนี้เป็นคะแนนหลวงพ่อกวยหูใบสีพิมพ์เล็กนะครับปกติที่เราเคยได้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมพี่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนี่ปาดเดิมๆเลย เนื้อแบบโหคลาสสิกมากๆอันนี้คะแนนก็น่ารักมากๆนะครับท่านใดชอบก็หลักร้อยเบาๆกันนะครับแล้วก็มีหลวงปู่หงพี่ๆมีมา3เม็ดเม็ดละ300นะครับเป็นเม็ดแตงเล็กๆนี่หลวงปู่หงนะเมตินะพี่ๆสวยทุกเม็ดนะครับผมนี่มีให้เจ้าของค้นๆได้มาอีก3องค์นะพี่ๆนี่สวยหมดเลยพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะถ้าเอาหมดลดได้นะครับพี่ๆถ้าเอาเหรียญเดียวก็เหรียญละ300และอันนี้น่าจะเป็นไม่หลวงพ่อขวัญพิจิตรก็เป็นหลวงพ่อสายท้องคุ้งพี่ๆเจ้าของใช้จนขาดแล้วเป็นออกเป็นเนื้อเงินด้วยนะพี่ๆน่าจะเป็นเนื้อเงินนะผมดูนะครับผม นี่เนื้อเงินแต่ว่า กระแสก็ออกเหลืองนะพี่แต่ว่าผิวเงินเยอะนะพี่ๆลองดูกันแล้วกันเอา300พอเก่าๆเป็นแหวนตะกร้อโบราณเก่าๆนะครับผมแล้วก็ได้อันนี้มาเลยพี่ๆรอสอ200ปลุกเสกโดยอาจารย์นองอันนี้ประวัติชัดเจนน่าเก็บมากๆพี่ๆสภาพสวยนี่ท่านใดชอบก็องค์ละ350สวยๆเลยมีมา2องค์นะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับรอสอ200นะครับผมสภาพสวยเลยเหรียญละ350ผิววิ้ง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 เลยนะพี่ๆแชมป์เลยบ้านๆอันนี้หลวงพ่อเจ๊กปั๊มนะครับนี่เป็นเนื้อนวะ ว่าเราเคยได้เนื้อเงินนะพี่ๆกระแสนวะก็จะออกแบบเป็นพายเงินเงินกระแสส้มๆอย่างนี้นะครับผมนี่ ท่านใดชอบหรือก็สอบถามกันมานะครับแล้วอันนี้เป็นวัดชิโนรส น่าจะเป็นวัดชิโนรสเป็นพระสมเด็จสุโขทัยปลุกเสกโอ้โหปีประมาณ1215ประมาณนี้นะพี่เป็นรุ่นเสา5ด้วยอันนี้500พออันนี้โอ้โหพี่ เด้งๆเลยหน้าตาเด้งๆเลยเป็นพระผงเขาเรียกว่าพระสุโขทัยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับพวกหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะพี่ๆปุโตะปลุกเสกอย่างเงี้ยครับนี่แล้วอันนี้เป็นหลวงพ่อจรัญพี่ๆเอา500พอเป็นเหรียญพระพรหมเล่นกันเกินนี่นะพี่ๆแต่ว่าเราก็มาแบ่งกันเจ้าของแกะทองออกพี่ๆนี่อันนี้เป็นหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะพี่ๆท่านใดชอบนะครับเป็นหลังพระพรหมน่าเก็บมากๆและอันนี้หลวงพ่อเล็กวัดบ้านหนองพี่ๆสภาพสวยเลยล็อกเก็ตหลวงพ่อเล็กวัดบ้านหนองอันนี้หายากอันนี้เอา500แล้วก็เหรียญเงินเหรียญเงินก็เอา500พอพี่ๆนี่ซื้อคู่เดี๋ยวมีรถนะพี่ๆนี่วัดบ้านหนองนะครับที่ระลึก97 ปีนะครับปี34นะพี่ๆอันนี้ก็โหรุ่นประสบการณ์นะครับหลวงพ่อเล็กและอันนี้น่าจะเป็นคลังกำแพงเพชรนะพี่องค์บารมีพระเจ้าโสภณีนะครับเป็นเหรียญหงเชื่อมเก่าๆ300 บาทและอันนี้เอา250พอเป็นเนื้อตะกั่วเก่ามีจานไม่ทราบที่เก่าๆดีนะครับแล้วก็สีผึ้งก็เอา250พอพี่ๆสีผึ้งเก่าไม่ทราบที่แต่ว่าเก่ามากๆมีพวกพระเกศคดเกศนะพวกพิจิตรอยู่ข้างในนะครับแล้วก็มีพวกตะกรุดครบชุดเลยนะครับผมและอันนี้เหรียญละ200พอพี่ๆเบาๆเลยเหรียญทรงผนวดรุ่น2ปี50นี่น่าเก็บมากๆพี่ๆสภาพเดิมๆวัดบวรนิเวศนะครับผมและอันนี้ก็จะเป็นเหรียญเงินช้างนะครับนี่เหรียญเงินกระไหลทองแพ้แถบมปรนะพี่ๆนี่โหน่าเก็บมากๆอันนี้หายากนะพี่ๆซองเดิมๆนะครับนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมาครับมีกล่องเดิมนะไม่ได้ลงครับผมอันนี้สวยมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้ขอสัก600แล้วกันเป็นกระไหลทองหายากนะครับและหลวงพ่อโอดเอา300พี่ๆเลื่อมกรอบ เดิมๆเลยครบรอบ6รอบนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ วันนี้เอาเบาๆพอพี่ๆหลวงพ่อชมวัดตลุกนี่ปี 2519 รุ่น1ด้วยนะนี่ท่านใดชอบปิดได้เลยนะเอาเหรียญละ300หลวงพ่อชมวัดตลุกนะพี่ๆเบาๆและนี่เหรียญวัดโพธารามพี่ๆนี่เหรียญวัดโพธาราม สรรบุรีชัยนาทเป็นหลวงพ่อกวยปลุกเสกปี 20 ด้วยนะเอาเหรียญละ200สวยๆเลยนะครับผมท่านใดรับ3เหรียญเอา500พอนะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่มีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับผิวแบบวิ่ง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 เลยนะครับผิวประหลอดคามเลยถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บนะครับแท้ทันหลวงพ่อกวยและอันนี้เอาเหรียญละ200พอพี่ๆพระแก้วมรกตหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกปี 25นะครับณวัดพระแก้วนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่ มีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมาครับอันนี้เหรียญเก่าไม่ทราบที่พี่ๆนี่เหรียญเก่าไม่ทราบที่2เหรียญ เอาสัก300พอพี่ๆนี่เหรียญเก่าๆน่าจะเป็นเหรียญเล่นอยู่นะพี่ๆไม่ทราบที่นะครับแล้วก็เป็นพระกิ่งเนื้อ3กษัตริย์นะพี่ๆซองเดิมๆเลยวัดบวรทำคล้ายๆพวกกิ่งพวกปวเรศพวกอะไรย้อนยุคมานะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับซีนเดิมๆเลยนะครับผมนี่เป็นพระกิ่งพอ พวกพปรนะครับพี่นี่ครบชุดเลยนะครับสภาพสวยเลยท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับช่องของเราไว้เลยเพราะเราจะมีพระเครื่องมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับผมยังไงก็ฝากกันนะครับรับชมฝากคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารไทยของเรานะครับผมทุกท่านเลยนะครับผมยังไงก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากคอมเมนต์ทักทายกันด้วยนะครับมารับชมกันด้วยนะครับพบกัน1 ทุ่มตรงของทุกๆวันนะครับผมแล้วก็คลิปสั้น6 โมงเย็นสวัสดีครับขอบคุณครับ